ชายคนหนึ่งได้นำตัวราชินีผึ้งที่ดูเหมือนจะสิ้นลมหายใจแล้ว กลับคืนสู่รัง เธอไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วผึ้งงานตัวหนึ่งก็สังเกตเห็นราชินี และทันใดนั้นผึ้งจำนวนมากก็พากันบินเข้ามา พวกมันค่อยๆเข้ามาใกล้ และรวมตัวกันล้อมรอบราชินีไว้ ราวกับหมอที่กำลังพยายามสุดความสามารถเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยที่กำลังจะจากไป ผึ้งงานทุกตัวร่วมแรงร่วมใจกันอย่างไม่ยอมแพ้ พวกมันดูแลราชินีนานถึง 1 ชั่วโมงเต็ม และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ราชินีผึ้งเริ่มขยับตัวเล็กน้อย ราวกับมีแรงสั่นสะเทือนเบาๆ จากนั้นเธอก็เริ่มเคลื่อนไหวและยืนขึ้นอีกครั้ง และในวินาทีนั้นผึ้งทั้งรังก็กลับมามีชีวิต พร้อมพากันติดตามราชินีที่ฟื้นคืน นี่คือปาฏิหาริย์หรือเป็นหลักฐานว่าแม้แต่ในสิ่งมีชีวิตตัวเล็กก็ยังมีความรักและความจงรักภักดีที่แท้จริงซ่อนอยู่ภายใน